สวัสดีเพื่อนนักศึกษาชั้นปทเจ็ดทุกรูปทุกท่านนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของการ แปลกลับมังคลัตถทีปนีซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เก่งลำดับที่ แปดสิบห้า ข้อที่ สี่ร้อยหนึ่ง ก็เหตุประธานคือเหตุใช่ไหมครับ เหตุ มีการ ก้าวล่วงเป็นต้นชื่อว่า ความที่การงานเหล่านั้นเป็นอากูลนะครับ คือข้อนี้ยังอยู่ในมงคล เรื่อง การทำงานไม่คั่งค้างนะครับ นี่ก็แต่ง แต่งอันนี้ ประธานนะครับก็ชื่อว่า เป็น วงลิงธรรมดาแล้วก็ ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า วุตตังคุมภาคใช่ไหมครับ ในอรรถกถา เป็นกัมมวาจกเลขในนี่ไม่เลขใน การงานทั้งหลายชื่อว่า เว้นจากประธานคือการงานทั้งหลายใช่ไหมครับ ชื่อว่าเว้นจากนี่ยาวจนถึงนี่นะครับคือ ตั้งแต่ มีการล่วงเวลา เว้นจากการงานอันอากูลที่ครับแล้วก็มี นี้เขาเอามาสมัครกันหมดเลยมี ยาวมาถึงนี่แล้วก็ เพราะ เออเพราะอะไร เพราะเพราะเพราะเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาถึงนี่ เพราะ ใน ตัถะนะครับเป็นต้นนั้น ก็มีคู่ยตะ คู่ยตะคู่นี้ ชื่อว่าการัญญู ผู้ทำการงาน การันโต ชื่อว่า ให้สมควรแก่ ทรัพย์ที่ตนพึงได้นะครับก็คือ ปฏิรูปการีผู้ทำสมควร ก็จะมีแถงพลิกแพงเป็น เป็นตั้งแต่ตรงตถะเนี่ยนะครับ ยะตะคู่นี้ก็จะแต่งพลิกแพงเป็นยะตะอีกแบบนึงก็ได้ เป็นการัญญูตั้งเป็นบท ใช้เป็นบทเป็นแบบ แค่อัด บทตั้งเป็นการัญญูกับ ตั้งเป็นปฏิรูปการีก็ได้ แล้วก็ใช้ยะตะ แต่งได้หลายแบบ นี่ก็มีแต่งเป็น การัญญูปฏิการี ก็เหมือนกันนะครับ อาจารย์ก็แต่งเมตตาแต่ง แบบให้เป็นตัวอย่างจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ แต่งเป็นแก้อัดก็ได้เหมือนกัน ด้วยเหตุนั้นด้วยว่าผู้นั้น ย่อมมีย่อมประสบนะวินทติ กุมภาคทรัพย์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พุทธพจน์หมดเลย เป็นคาถานะครับคาถา นี่เป็นคาถาแล้วก็มีอรรถคาถา คาถา มีศัพท์ แปลกๆอยู่นะครับไฮไลท์สีฟ้าไว้เพื่อนๆสังเกต แล้วก็มีแก้คาถานี้ แก้บททุลวาบทอุทาตาเนี่ยนะครับ แก้บท วินท วินทตีนทนังนะครับ คือก็จะมี แต่งเป็นยะตะไฮไลท์ไว้นะครับ สีเขียวนะครับคู่ยะตะ แล้วก็มีดีกา มีอรรถกถาแล้วก็มีดีกา ตามลำดับนะครับมันก็จะมีซับซ้อนนิดนึงมีคู่ยะตะ มีประธานคือตัวนี้นะครับกิจของตนเป็นประธาน แล้วก็ ใช้ตภะกุมภาคมันก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับตภะปัจจัยกุมภาค ที่เป็นกรรมวาจก เนี่ยอย่างตัวนี้เป็น ปฏิปัชชิตพัง กุมภาคก็จะอธิบายไว้ใน ไว้ใน เชิงอัดนะครับข้อ สองเจ็ดสี่เพื่อนๆดูเอกสารประกอบกันนะครับ แต่งพลิกแพงก็ได้นะครับพระอาจารย์ก็แต่งพลิกแพงไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ ก็มีศัพท์ ศัพท์ พิจารณา กิจของตนประเทศนะครับใช้ศัพท์แทนกัน ตรงนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็มี ศัพท์ยากและสีฟ้าไว้นะครับพวก แอร์พวกอะไรพวกนี้ก็ ลองไปดูกันนะครับตรงนี้ก็จะมีคู่เนี่ยครับ คู่ทุโลกับวิริยังเนี่ยมันจะมีการแต่งพลิกแพลงได้หลายๆแบบ เป็นตัวอย่าง ก็ตรงนี้ ท่านเมตตา อธิบายไว้ในเชิงอัดนะครับเรื่องศัพท์หลักศัพท์รอง เมื่อลองไปอ่านดูนะครับตรงนี้ คำหลักคำรอง แต่งยังไง แล้วก็ต่อมาก็เป็น วิเคราะห์ทุลวา มีคู่ยะตะ ครับนี้สีแดงนี่คือเป็น เป็นพุทธพจน์นะครับตรงนี้ ในคาถาข้างบน มีคู่ยะถาเอวัง แล้วก็เป็นเรื่องของ จุลกเศรษฐีนะครับ ก็ จุลกเศรษฐีแล้วก็เป็น จุลกเศรษฐีก็ เป็นท้องนิทานหมดเลยตรงนี้ก็ จะมีสแปลกๆอยู่บ้างเพื่อนๆก็ลองกำหนดจำดู แต่แต่งแต่งตามลำดับไม่มี ไม่ไม่ยากครับ ก็จะ ยากตรงศัพท์งงๆตรงศัพท์บ้างบางคำเพื่อนๆต้องไปลอง กำหนดดูนะครับ แต่ว่าเป็น เนื้อเรื่องธรรมดาเป็นท้องนิทาน มีลักษณะแทรกมาบ้างเป็นระยะ มีลักษณะแทรกมาแทรกมา อันนี้ก็ เคยได้ยินได้ฟังบ่อยนะครับ ก็ลองแต่งกัน สนุกสนุก จบ จบเรื่องก็ จบเก่งนี้นะครับ แล้วก็ ก็สี่ร้อยสิบเก่งลำดับที่แปดสิบหก ก็มี คู่ยะตะอามีมียะ แล้วไม่ทำงานผู้นั้นคู่ยะตะ คู่ยะตะคู่นี้ ก็ มี พุทธพจน์ด้วยนะตรงนี้นิดหนึ่ง ยาวมาถึงนี่เลย ก็ไม่นิดเท่าไหร่นะก็ยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็เป็นคาถา คาถา ก็มีแก้อัด มีอัตถกถาสิกขาลสูตร คู่ยตะ แล้วก็มี ฎีกาสิกขาลสูตร จบ เพียงลำดับ ที่แปดสิบหกก็จบ ที่ฎีกานะครับที่ฎีกาของสิกขาลสูตร เพียงลำดับที่แปดสิบเจ็ด ก็มี ประโยคแทรกเข้ามาตั้งแต่แรกเลย ก็สี่ร้อยสิบห้าแล้วก็มีคาถา เป็นพุทธพจน์ คาถา แล้วก็มี แต่คาถาสิกขาลสูตรต่อ มีคู่ยถาเอวังแล้วก็มีศัพท์ แปลกๆรวงผึ้ง มั มัทุปปตารังนะครับ มียถาเอวังมี คาถาแล้วก็มีฎีกาต่อมา แล้วก็ลงมาก็ ฎีกาแล้วก็มีเรื่องของเมตกะเศรษฐี ด้านท้าย ท้าย ท้ายเก่งก็เป็นเรื่องของ เมตกะเศรษฐีตรงนี้ก็ ตอนนั้นเหมือนเคยออกตอนสอบ ประโยค หกนะครับ แต่ตอนนั้น แปลกลับในธรรมบท จริงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับตรงนี้ เพื่อนๆก็ลองไปแต่ง สนุกๆนะครับเป็นท้องนิทาน มีศัพท์ยากนิดหน่อย จบเกณฑ์ลำดับที่ ลำดับสุดท้ายของ ของ ของการติวแล้วนะครับเกณฑ์สุดท้ายแล้ว ก็ ท้ายเล่ม ก็ ก็มีโอกาสออกได้นะก็เนื้อหาก็น่าสนใจอยู่มีทั้งคาถาแก้อัดแล้วก็มีท้องนิทาน คล้ายๆ คล้ายข้อสอบที่ท่านเคยออกมาปีก่อนๆ มีแก้อัดแล้วก็มีท้องนิทาน ก็เพื่อนๆก็ต้องไปลองนั่งเขียนดูนะครับจดศัพท์แล้วก็นั่งเขียนดูเพื่อความชำนาญ นี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับของการติววิชากับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนักศึกษา บาลีทุกรูปทุกท่านนะครับแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะไม่ปกติเราไม่ได้สามารถไปเรียน เข้าเรียนได้ก็ เรียนออนไลน์กัน จะได้เป็นการรักษาโอกาสนะครับไงเจอกัน ในสนามสอบนะครับสวัสดีครับ